ไม่แล้ว34วัดได้เปล่า
34
ป๊าด
ก็
<laughs> ไม่เอางี้ก่อนนะเอานี่ก่อนนะ LA ก่อน แปะลูกศรใหญ่ๆให้เห็นว่าเราตอนนี้เราตามดีกรีอะไรอยู่
A นี่นะครับ
ไม่ใช่ดิคุณจะอี้ตามไอ้ label time frame ใหญ่
อาตรงนี้
ลบไอ้ Fibo time ไปก่อนมองไม่เห็น ไปเปลี่ยนเป็นสีแดงเป็นเอางี้ก็ได้เอา
เอาไหนครับ
วันนี้คลิกขวาทีนึงดิ ไม่คลิกขวาที่เส้น เออตรงไหนวะ template วะ มองไม่เห็นแป๊บหนึ่ง จอเล็ก ไปที่องศาไม่เขียนเป็นองศาวะ เออนั่นแหละ super millennial เลย ใหญ่ๆอ่ะ ทีนี้ คุณยี่ตาม A ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ตา A จบไปแล้วถูกไหมตอนนี้ขึ้นมา
ใช่ครับ
B คุณอี้ตามเป็น strong B ถูกป่ะ
ใช่ครับ
คุณอี้ตามเป็น strong B อ่ะที่ผมบอกว่า B อ่ะเวลาเราเล่นกันอ่ะมันจะมีระยะส่งถูกป่ะ
อา ครับ
ระยะส่งของเทนถูกไหม
ครับ
เทนส่วนใหญ่นะมันจะวิ่งเป็น3 4ถูกป่ะเห็นไหม
อา ครับ
เป็น3 4เห็นไหมถึง3ละ
ถึงแล้วครับ
3.5แล้ว3.414อ่ะเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ลงอ่ะ
อา ใช่ครับ
มันมีกรอบราคาข้างบนเห็นปะ ตอนนี้ตรงหลังจาก3คุณจะอี้ action เพิ่มไม่ได้ละนอกจาก high high high
อืม ครับ
break high ถูกป่ะถ้าจะย่อ
ครับ
buy ย่อ buy ก็ต้องเอาแค่ break high break high เพราะมันอยู่ในระยะวิ่งของมันละ
ครับ
ถูกไหม อ่ะทีนี้ B อ่ะขอบเขตการเป็น B ของเราอ่ะอยู่ที่เห็นป่ะ 106.8 ป่ะ
อืม ครับ
แต่ไม่รู้มันถึงไหนถูกไหม
ใช่ครับ ใช่
ก่อนนะ3 4 3 4อ๋อแล้วผมวัดที่กี่ไหนวะ3 4 ขอดูแป๊บนึง ทำไมคุณโจอี้วัด3นี่มันกราฟอะไรวะเนี่ย
กราฟ Day ครับ
อ๋อคนละดีกรี อ่ะทีนี้เช็คไปทีละชุด ชุดนี้ตามเป็น B จบแล้วไม่มีอะไรให้ตามแล้วถูกปะ
ใช่ครับ
ตามความแข็งแรงอยากจะ short ก็ต้องรอจังหวะ2อีกสักพักหนึ่งถูกไหม
ใช่ครับ ใช่
อ่ะคุณอี้ลบไปก่อน
ลบ ABC เลยนะครับ
ลบไปหมดเลย อ่ะ ลบจนถึงเทรนด้านล่างอ่ะ ใครสอนให้มันให้คุณโจอี้เนี่ยไปเรียนเยอะแยะไปหมดเนี่ยเห็นไหม <laughs> อ่ะ ย่อ อันนี้ day ได้ยังวะ ทำไม day ของโจอี้กับผมไม่เหมือนกันวะ
เฮ้ย นี่ OKX
อ่ะ
หนักเลยหนักเลย
<laughs>
โอเคครับ เมื่อกี้เป็น Tether อะไรก็ไม่รู้
อ่ะ ทีนี้ตามทีละชุดทีละชุด ก็คือว่าไอ้ชุดนี้เนี่ย ชุดนี้ที่ผมตามอ่ะมันคือขึ้น day ใช่ไหม ตรงไหนวะเนี่ยทำไมรู้สึกมันไม่เหมือนกันวะ หรือผมกดอะไรผิดวะ โอเค โซเชียลเหมือนกัน
จารท้อนแชร์จอก็ได้นะครับ
อุ้ย แค่กลัวดิ
สักแป๊บหน่อยครับ
80,000 80,000ตรงไหนวะ
ชุดแบบ
ตรงนั้นอ่ะ ทีนี้ คุณยี่ตีกัน ตี 3 4อันนี้คือเทรนชุดนี้ถูกปะ
ใช่ครับ
เทรนชุดนี้จบไปแล้ว3 4จบปะ แล้วก็ตีเวลา
ใช่ครับ
แล้วก็ตีเวลา คือมันควรจะย่อแถวๆนี้ถูกปะ sweep high ย่อแถวๆนี้แล้วมันเบรกขึ้นไปเห็นปะ
ครับ
เบรกแรงๆขึ้นไปอีกรอบหนึ่งอ่ะ ผมก็จะตี อ่ะที่เราตีเมื่อกี้ถูกปะ
ครับ
เท่าหนึ่งแล้วก็เบรกขึ้นไปถูกปะอ่ะผมถ้ามันเบรกขึ้นอย่างเงี้ยผมไม่มองเป็น
ใช่ครับ
B ละ
อา
ไอ้ ผมไม่มองเป็นB แล้วก็ย่อลงมาละ ผมไม่มองว่าเริ่ม Original Trend ใหม่
อืมครับ
พอเริ่ม Original Trend ใหม่อ่ะผมก็จะตี3 4ของเทรนชุดเอาตีชุดนี้ก่อนนี่หนึ่งชุดถูกป่ะแล้วก็เป็นตัวขั้นเทรนถูกป่ะแล้วก็ลองยกไปแปะอีกชุดหนึ่ง
ครับ
เอาแค่นี้ก่อนนะอันนี้เราจะโฟกัสเทรนถัดไปถูกป่ะ
อาครับ
ทีนี้ผมไม่ได้ตามแค่3 4ออกมาอีก ลงมาอีก ผมจะตามแค่3 4เนี่ยที่บอกว่า130,000มือผมตาม
อาโอเคก่อนเสียโครงสร้างครับ
นี้ ผมจะตามแค่3 4ของเทรนชุดนี้
ครับ
เมื่อกี้เฉลยไปแล้วใช่ไหมตอนแรกเราเป็น A ถูกป่ะ
ใช่ครับใช่
แล้วขึ้น B ถูกป่ะ
ครับ
B อันนี้ B ถึง3 4แล้ว มันควรจะลงตั้งแต่ชุดนั้นแล้วแต่ว่ามี
ใช่ครับ
A เบรกขึ้นไปเห็นป่ะ
ครับ
เนี่ยเป็นจุด
อ๋อ
ตัวนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่ผมจะตามเป็นเทรน
อ๋อโอเคครับ
คุณจุ้ยลองไปเก็บลองใช้ checklist ลองใช้ checklist sideway เท่ากับเทรนก่อนหน้า
ได้ครับ
แล้วลองจับสังเกต PA หลังจากนั้นดู ลองไป backtest ก่อนก็ได้นะ
ได้ครับได้
คือ เราตามอย่างเงี้ยไปเรื่อยเห็นปะจบ3 4แล้วเห็นไหม
อาครับจบ3 4แล้ว
ไม่ได้กลับตัวเห็นปะ
ใช่ครับไม่กลับตัว
เราดาวว่าเท่าไหร่ซ้ายพอดีเป๊ะ
อาครับ
ถูกปะ
ไหล่ซ้ายเดี๋ยวนะครับ
ไหล่ซ้ายเนี่ยขาขึ้นเนี่ย เออ ถูกว่ามันมีไหล่ซ้ายแต่มัน
นี่เหรอครับ
engulf บนนะเอานี่ก่อนเลยได้อ่ะเนี่ย engulf อ่ะพอดีเป๊ะป่ะ
ครับ
อ่ะ ต่อดาวเท่าไหร่ซ้ายถูกไหม เห็นป่ะ
อาครับ อา
แปะ เห็นไหมแล้วก็ เวลา ก็คือเท่ากันถูกป่ะของเทนก่อนหน้า
ก็ใช้ ใช้ทำบล็อกรับตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย
อะไรนะ
ก็ใช้ทำบล็อกรับ VTP 3 4
ยาวเลยถ้าแหมบล็อกรับอ่ะทำบล็อกถ้าคุณโจอี้แหมบล็อกรับคุณโจอี้ต้องรับตั้งแต่ชุดแรก
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ
เพราะชุดนี้เราตามเป็นอะไร เราตามเป็น
จุดนี้
B ถูกป่ะ
เออตามเป็น B ตอนแรก
เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นแรงส่งถูกป่ะเราไม่รู้ว่าเป็นแรงถูกไหมเราตามเป็น
ใช่ครับใช่
B แล้วมันเป็น B B มันเล่นทำบล็อกไม่ได้ไง
อ้อใช่ครับใช่ โอเค เดี๋ยวโจอี้ลงไปเก็บดูครับหลังจาก3 4แล้วหลังจากจบ Fibo 2แล้ว
ดู PA ว่ามันเป็นอะไร
ถ้าเกิด จบ ได้ครับได้ ผมครับจารย์ทรครับแต่โจอี้นี่จะถึงเข้าครับ
ไม่มันคือ มันแค่สัดส่วนอะมันแค่สัดส่วนของ เรียกอะไรสัดส่วน ที่เป็นธรรมชาติของเทรนอะ แล้วถ้ามันผิดปกติมันจะเกินมันจะนานไวกว่าถูกปะ
ครับ ครับ
เออนั่นแหละลองเก็บดูแต่ไม่รู้ได้คำตอบป่ะนะก็เลยเขาถามมา
เดี๋ยวต้องไปลองเก็บดูครับเพราะว่าปกติ ABC น่าจะจบก่อน ถึง2แต่บางทีมันดันไม่จบ ไปต่อเลยก็มีเดี๋ยวผมต้องไปเก็บก่อน
คือไอ้ตัวอย่างเงี้ยคุณโจอี้ต้องไปเก็บตรงช่วง bull run
อ่าครับ
ถูกต้องไหม
ได้ครับได้ครับ
คุณโจอี้ก็ลอง ตอนนั้นผมเก็บแบบไหนวะ จำเทน1.5ได้ป่ะ
จำได้ครับจำได้
อ่า คุณจี้ก็ลองไปดูว่า1.5เอาเท่าที่เห็นนะไม่ต้องสนใจเลยนะ รอมันเป็นเทนก่อน รอ PA 1.5กับ PA หลังสองอ่ะ
ได้ครับได้ เดี๋ยวไปลองดูครับผม เดี๋ยวจะโจอี้ส่งการบ้านให้ครับ
อืม PA 1.5มีตรงไหนวะ PA 1.5ลองตีทั้งเทนเลยไอ้นี่เจอปะ เนี่ยตีเทนชุดล่างเนี่ย
ชุดนี้นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เทน
1.5
PA หลัง1.5ปะ
ครับนี่ครับ
มีตัวนี้ถูกไหม PA หลัง1.5มีสัญญาณให้เข้าถูกปะกราฟเล็กกราฟใหญ่
ใช่ครับ
เห็นกราฟเล็กกราฟใหญ่ปะ
อันนี้ป่ะครับหรือไม่ใช่ครับหลัง 1.5
เห็นกราฟเล็กเห็นกราฟใหญ่อะ เห็น PA ไหมเห็น PA ซิกให้แท่ง confirm เข้าไหม
ตรงนี้ป่ะครับ
คุณได้ตาม ABC
ครับผม
บาร์เบลเลย ABC A B C ถูกไหม จะซูม ซูมเข้าไปหน่อย ซูมเข้าไปตรง engulfing A เห็นปะ A ขึ้น B
ครับ
เห็นปะเห็น engulfing A ขึ้น B ป่ะแล้วดู engulfing
แต่มันก่อน 1.5 นะครับจารท้อน
อันไหนนะไม่ใช่ของผมผมจะให้ดูกราฟเล็กกราฟใหญ่ไง
มันก่อน อ๋อได้ครับ
มองเห็นปะ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่กราฟเล็ก
อ่า
นี่กราฟใหญ่
อ่า เห็นปะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ขา C วิ่งกราฟใหญ่กราฟเล็กกราฟใหญ่อันนี้มันเทรนขาขึ้นลงมาถูกปะ เป็นเทรนขาขึ้นขึ้นมา
เป็นขาขึ้นขึ้นมาครับ
แล้วก็ A เราตามเป็น B เห็นปะเราก็มี N กราฟตัวหนึ่ง เป็น reference ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วพอมันลง C อ่ะแล้วมันเฉลยอ่ะว่ามันเป็น N กราฟใหญ่อ่ะซัดเลย
ได้ครับ แคปจอเลย
ย่อยไปเล่นก็เห็นรีดโซนอีกอ่ะ
เฮ้ยจะรีบทำไปลองไปละไปเรื่อยครับจารท้อนช่วงนี้
คุณเบียดเบียนคนอื่นอีกแล้วนะคุณกระท้อนคุณพาดพิงอีกแล้วนะ
<laughs>
อะไรนะ
คุณพาดพิงคนอื่นเขาอีกแล้วนะ
ไม่ใช่ลอง R ตีตีงี้งี้งี้ เห็นกราฟใหญ่ปะ
ครับผม
เห็นกราฟใหญ่ปะวันนี้ขีดตั้งแต่ราคาปิดกราฟใหญ่เลยนะขีดไปทางขวา
ขีดเหรอครับ
ขีด
ราคาปิดกับใหญ่
ราคาปิดกราฟใหญ่เนี่ย
ตรงนี้ป่ะครับ
ใช่นั่นมันราคาปิด <laughs> แท่งเดียวแล้วนะอันนี้แท่ง engulfing อ่ะแท่งเทียนเนี่ย แท่งเทียนใหญ่ๆอ่ะที่มันวิ่ง engulfing สามแท่งอ่ะ
นี่ป่ะครับ
แท่งเขียวแท่งแรกแท่งเดียวพี่
แท่งเดียวแท่งเขียวแท่งแรกแท่งเดียวอ่ะ
แท่งนี้เหรอครับ
Yes
ใช่
ราคาปิดคือตรงนี้
อ่า ซูมเข้าไปอันนี้เห็นเฉลยแล้วนะเดี๋ยวลองให้เห็นความแตกต่าง ย่อ time frame ครับ ลองย่อไป1 ชั่วโมงก่อน
ครับ
อ่ะคุณจี้จะเห็นคุณจี้จะเห็นในชุดที่มันแทงขึ้นมาแต่มันยังไม่ได้ทำลายถูกป่ะ
ครับ
อ่ะ แล้วทีเนี้ย เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปทางขวาเลื่อนเลื่อนไปทางขวา ไอทางขวาทางซ้าย เลื่อนให้เห็นนะ มันจะมีเส้นเนี้ยมันจะเป็นเส้น fib กลางเห็นไหม
อ๋อ โอเค
เอานี่ราคาปิดนะถูกปะ
ครับครับ
ทีนี้คุณจะอี้มองหา supply
ครับผมครับ
มองหาเวลาไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวคล้ายๆคล้ายๆที่เจอแม่หมวยอะ
เดี๋ยวนะครับ
supply ที่มันสร้างตรงเส้น fifty อ่ะ
Supply ที่ตรงสร้างตรง fifty
อืม
ของชุดนี้เหรอครับ
ไม่ชุดขาขึ้นเนี่ย
ชุดขาขึ้น
อ่า
ตรงนี้เปล่าครับ พวกนี้เปล่า
ใช่ใช่ อ่า <coughs> ไอเนี่ยพอมัน เอาย่อลงมาหน่อย พูดไม่ถูกพูดไม่ถูก เอามาอีก
ย่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอา sideway ตั้งแต่แท่ง imbalance ที่แทงขึ้นมาแล้วย่อ อ่ะ sideway ก้อนนี้ถูกไหม ที่มันทำตรง
ครับผม
fifty ถูกปะ
ครับ
อ่ะ ที่ผมบอกว่าถ้าเราจะชัดอ่ะถ้าเราจะชัดเรามอง supply ฝั่งซ้าย
ครับ
เรามอง supply ฝั่งซ้าย ตามที่ผมไปเก็บเอาตามผมไปเก็บก็ได้ อันนี้จะสอนให้ดูว่า อันนี้มันเห็นชัดๆถูกปะ
ใช่ครับ
อันนี้มันเห็นชัดๆตาม logic ถ้าเล่นตาม logic ก็คือว่าเทรนขาลงฝั่งซ้ายเห็นปะ คุณนี่ตี A B C
เทรนขาลงฝั่งซ้าย ตีเลยนะครับ ABC
A B C ตี A B C งี้ก่อนนะ ทีนี้ เวลาผมเล่นอ่ะผมจะขีดหัว B มันจะต้องไป engulf หัว B ให้ได้
อา ครับ
ขีดไปยาวๆเลย นั่นคือจุด NC ที่คุณโจอี้รับของมันเป็นจุด confirm
อา ครับผม
มันจุด confirm รับของ ทีนี้ stop loss คือต้องไม่หลุดกับเส้น 50 หัว A อ่ะ มีวิธีเล่น2อย่างคือเข้าเลยที่หัว B
อา ครับ
หรือจะมารีดโซนหาไอ้ supply ตัวเล็กเนี่ย
อา แม่ต้องเดี๋ยว
ทีนี้ จะ limit ก็ได้หรือจะเฝ้าตรงนี้เป็น POI ก็ได้
อา โอเคครับ
ถ้าไม่ใช่ก็เข้าเลยเข้า A แล้วก็ stop loss เอ้ยเข้า B stop loss A
อา โอเคครับ หรือว่าจะมาหา supply ฝั่งซ้าย
ที่ผม จำที่ หรือจะย่อยมาหาก็ได้ถ้าคุณโทนี่ลองไปเปิดเป็น day ดูดิมองไม่เห็นหรอกถูกป่ะ
ใช่ครับ ใช่
ลองดิ ไอ้ตัวนี้เป็นตัวรับราคาเฉยนะ
ครับ ๆ
อยู่ที่ว่ามันเด้งตรงไหนถูกป่ะ
อ๋อ ครับ อา โอเค
เห็นป่ะเห็นฟิปป่ะ
Fib คือตรงนี้เปล่าครับ ที่จารย์ท้อนบอก
เนี่ยนะ ใช่ก็นี่ไงผมบอกกราฟใหญ่เห็นป่ะ
เนี่ย อา ครับ กราฟใหญ่
ราคาปิดกราฟใหญ่อะ ตัวนั้นเป็นเบรกตัวนั้นเป็น
อาครับ
break block อยู่แล้ว
แม่วิชานี้นี่มันยากเกินไปเกินกว่าโจอี้ตอนนี้จริงๆครับจารท้อนครับ
ไม่ใช่คืออย่างนี้ที่ผมบอกคุณโจอี้บอกว่าวันเนี้ยคุณโจอี้เห็นนะที่ถามว่าเห็นกราฟเล็กกราฟใหญ่ไหมมันไม่มีอะไรเลยนะหรือเห็นกราฟใหญ่ก็ซัดไปดิ
อาใช่ครับ
ถูกว่าเพราะว่าเทรนถัดไปอ่ะมันเฉลยแล้วว่าไอ้กราฟ ถ้า C จบ C ออกตัวด้วยกราฟใหญ่มันก็จะไปอีกเทรนไง
อืมครับ
ถูกไหม
ครับ โอเค
ก็เข้าเอ็นกราฟใหญ่ไปเลยจบ
โอเคครับ
stop loss นั่นน่ะจบเลย
โอเค
ถูกปะ
Stop loss Fib A ใช่ไหมครับ
อ่ะใช่
โอเค
แล้วก็ไอชุดนี้มันก็จะไปสัมพันธ์กับ ทาง อ่า ไอหำสะบัด trend line ถูกปะ
อาใช่ครับ
ผมอาจจะตี3 4
ครับ 3 4
3 4 of B BC อ่ะ
อาโอเคครับ
อ่า อืมไม่ใช่3 BC อ่ะ B
อ๋อ BC นี่นะครับ
มัน ใช่ BC แต่ไอเนี้ยมันคือกรณีที่มันวิ่งขึ้นไปเป็น V shape ถูกเปล่า
อาใช่ครับ
มันโคตรไกลเลยถูกไหม
อาครับๆ
ทีนี้หาความสัมพันธ์ก่อนว่าเฮ้ยมันมีโอกาสวิ่งถึงไหมถ้าเรา ignore ว่าเทรนชุดนี้มันไม่ใช่ B
อาครับ
ถูกป่ะเราก็
แล้วก็เอา
ว่าเทรนวิ่งถึงไหม3 4 วิ่งถึงไหม
ครับ
อย่างเงี้ยดูความเป็นไปได้ถูกป่ะ
อาครับ
เนี่ยตี3 4ของเทรนชุดนี้ก็ได้อิงแค่เทรนเฉพาะของเทรนมันก็ได้
โอเคครับ อาต้องไปเก็บครับชุดนี้
นี่มันคือเนี่ยไอ้กราฟเล็กกราฟใหญ่เนี่ยเป็นตัว confirm
อาครับ
อยู่ที่ว่าเราตามมันแบบไหน PA มาหลังจาก 1.5 ถูกป่ะ
ใช่ครับตัวนี้มาหลัง
อ่า
1.5
ถ้าไม่ทันก็2ไง
อาโอเค
จะเล่นตรงไหนก็ได้นะเห็นไหม
ครับ
2จะได้แท่งที่3ถูกป่ะถ้าหลัง2จะได้ PA แท่งที่3ถูกป่ะ
ใช่ครับ
ถูกป่ะ PA มันขึ้นไปแท่งที่3แล้วก็ตามแค่นั้นถูกป่ะ
ครับผม
แยกเทรนนะ ก็ไพ่ย่อ buy ย่อ buy สไตล์ลิงไปเรื่อย
อาเดี๋ยวผมต้องไปเก็บภาพนี้ไว้ในความทรงจำก่อน
แต่ ถ้าไป <coughs> บอกว่าจะโฟกัส label ว่ามันจะต้องเป็น B อ่ะแล้วมันจะต้องเป็น B เท่านั้นน่ะไม่ได้เล่นหรอก ถูกต้องไหม
อ๋อ ใช่ครับใช่
ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นที่ผมบอกว่า label ตามเป็น B ก็คือ B เราก็ตามไปเป็น B แต่ไอ มันจะมีจุดโฟกัสในการเล่นอยู่2จุดถูกปะโฟกัสในดีกรีที่เป็น label กับ โฟกัสความแข็งแรงของเทรนชุดที่มันวิ่ง ที่มันกำลังวิ่งปัจจุบัน
อืมครับ
กับอดีตที่เรากำลังคาดการณ์อนาคตถูกปะ
ครับ
สองฝั่งเนี่ยมัน ถ้าเมื่อไหร่มันสัมพันธ์กันน่ะ สมมุติเป็น B แม่งเริ่มเป็นโครงสร้างอ่อนละเทรนชุดที่เรากำลัง follow เป็นโครงสร้างอ่อนแล้วมันก็จะไปเสริมไง ว่ามันคือ B ถูกป่ะ
อืมครับ ครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นเทรนที่มันเป็นเทรนแข็ง มันไม่ย่อเลยเราเฝ้ารอที่จะ short หัว B ลง C แล้วแบบเทรนไม่ยังแข็งอยู่อ่ะ
อืมครับ
ถ้ามันเฉลยแบบนี้แล้วคุณอี้ย่อ buy ย่อ buy ย่อ buy ไปเรื่อยได้เลย
อ๋อโอเคครับ
ถูกป่ะ
ครับผม
ก็อย่าไปดื้อในสิ่งที่เห็นน่ะ
ได้ครับได้
เพราะว่าไอการ label ของเราอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราพยายามทำนายอนาคตอยู่ถูกป่ะ
ใช่ครับใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่มันไม่ดีมันเป็นแค่เส้นเรื่องที่เราต้องตามถูกไหม
อาครับใช่ครับ
มันก็จะมีว่ามันไม่ใช่ B กับระยะ B วิ่งแค่ไหนถูกไหมเราก็ตามในกรอบราคานั้น
ครับ
ตามด้วยอะไรตามด้วยความสมบูรณ์ของเทรนชุดนั้นที่วิ่งขึ้นไปไง
อืมครับ
เห็นปะมันก็เล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายไม่ว่ามันจะเป็น B แบบไหนเราย่อ buy ได้ตังค์กับเทรนชุดนี้ตลอด
อืม
ผมถึงบอกว่าไอ้เนี่ยผมถึงชอบเล่นว่าผมจะเล่นกันเทรนชุดเดียว
ครับ
จำได้ปะผมชอบเล่นเทรนชุดเดียวเทรนชุดเดียวแล้วจบเทรนชุดเดียวแล้วจบ แล้วรอมันเฉลย เฉลยแบบไหนก็เล่นไปกับมัน
อา
โดยที่ไม่ต้องเอา B แบบว่าปักธงว่ามันจะต้องเป็น B เท่านั้นต้องเป็น B ให้กูอย่างเงี้ยไม่ใช่อ่ะ
โอเค
อย่างนั้นมันจะเป็น B ตลอดไป
ได้ครับได้ครับ อาหมดคำถามครับจารย์ท้อนผมขอไปเก็บอันนี้ก่อน หลังจากเกิดกราฟเล็กกราฟใหญ่เข้าเลย
นะครับ ไม่ใช่อันนี้มันก็หนึ่งท่าไงที่เห็น ชัดๆแล้วมันเล่นง่าย
ครับ
เนี่ยคุณโจอี้ก็ตามแค่ว่าคุณโจอี้ปกติคุณโจอี้ตาม A B C อยู่แล้วถูกปะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเทรนก่อนหน้าเป็นเทรนเป็นเทรนขึ้นมาอย่างเงี้ย อ่ะพอจบ C แล้วมี N กราฟใหญ่เอาแค่จบแค่ N กราฟใหญ่ก่อนนะณตอนนั้นที่เห็นคือ N กราฟใหญ่ถูกปะ
ใช่ครับ
คนที่สิ่งที่คุณโทนี่ต้องทำก็คือว่าคุณก็ต้องเช็คไงว่า ดาวมันยังไง ถูกไหม
อืมครับครับ
ดาวมันเท่าไหร่ซ้ายเฮ้ยดาวเท่าไหร่ซ้ายมีโอกาสที่มันจะวิ่งขึ้นไปอีกเทรนหนึ่งถูกปะ
อาครับ
เพราะมันออกตัวแรงกว่าถูกปะ
ครับผมครับ
หัว A แค่นั้นเอง หลังจาก
อา
ที่มี PA N กราฟใหญ่อะ เราค่อยมาเช็คไง ไม่ใช่เช็คไม่ใช่แบบว่า แบบ ขึ้นมาเป็น bull run เลยแล้วเราก็พยายามโฟกัสว่าเดี๋ยวมันจะย่อที่เท่านี้เท่านี้แล้วเราก็ไปรับ
อืม
ซึ่งมันเป็นแบบไหนก็ไม่รู้ถูกเปล่า
ใช่ครับ
แต่อันนี้มันเฉลยแล้วไงว่าเออเนี่ย N กราฟเล็ก N กราฟใหญ่ มันคือสิ่งที่มันบอกเราแล้วแต่อยู่ที่ว่าเรารอเล่นจังหวะนี้หรือเปล่า
อาครับ
ถูกไหมคืออันเนี้ยมันแค่แบบว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโจอี้ไล่ A B C อ่ะแล้ว A B C สวยๆอย่างเงี้ยแล้วมีกราฟเล็กกราฟใหญ่คุณอี้ซัดไปเลย
ได้ครับ
เดี๋ยวค่อยไปเช็คนะ
ได้ครับได้ครับ
แต่ <chuckles> หมายถึงว่าลองดิอย่างเงี้ยถ้าเจออะตามกำลังตาม A B C อยู่จบ C แล้วเจอกราฟเล็กกราฟใหญ่เนี่ย A B A ไอขา A กับขา C เท่ากันอย่างเงี้ย เช็คดอดาวเสร็จมี PA เสร็จปุ๊บซัดแม่งเลยตรงเนี้ยหนึ่งไม้ ไม่รู้กี่ R ไม่รู้กี่
ได้เลยครับ
R ซัดไปก่อน
ได้ครับ
แล้วผมเจออย่างเงี้ยผมก็เข้าไปก่อน แล้วค่อยตามความแข็งแรงของเทรนชุดที่มันวิ่งขึ้นไปอย่างงี้อีกเนี่ย
อา
อ่ะแล้วลองคุณโจอี้ลองตามความแข็งแรงของเทรนที่วิ่งขึ้นไปดิ
ชุดนี้นะครับ
เห็นป่ะ แล้วมันขยายเห็นป่ะ
ใช่ครับเพิ่งขยาย
ขยายชุดหน้าก่อนหน้าดิ
อ๋อจากชุดนี้เป็นชุดนี้ใช่ไหมครับ
เห็นป่ะ เห็นป่ะแล้วก็ตามความแข็งแรงเนี่ยมันเริ่มขยายเห็นป่ะพอมันเริ่มขยายก็ใจชื้นแล้วก็ตามได้
ใช่ครับขยาย อาครับ โอเคครับหมดคำถามครับโจอี้ไปเก็บมาก่อนครับจะท้อน
เฮ้ยอาจารย์ ใครนะอาจารย์ชื่ออะไรพี่ชัยเหรอ
ฮะ
อาจารย์ชื่อ
อ๋อ
พี่ชัยเขาบอกว่า
ผิดอย่าผิดครั้งที่4เปล่าครับ
ไม่ใช่เขาบอกว่าถ้า ไม่รู้ว่าเป็นมีมหรือว่าเขาพูดจริง ที่เขาบอกว่าถ้าบิตคอยน์ไปอีกจะต้องเลิกทำอาชีพนี้แล้วอะ
<chuckles>
จารท้อนนะจารท้อนนะ
คุณอย่าไปพาดพิงเขาสิ
จารท้อนนะ
<laughs> ไม่ผมเคยเห็นจริงๆ
เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นหรอก
<chuckles> อ๋อ
<chuckles>
เอ้ยสัมภาษณ์ล่าสุดผมจำได้อยู่เขาพูดนะพี่
พูด
เขาบอกว่า
เหรอ
ว่าอะไรพี่
จะไม่เกิน120,000
ไม่ไอจะไม่เกินอ่ะใช่แต่ถ้าไอจะเลิกทำอาชีพเนี่ย
เออเขาพูดพี่ล่าสุดเลยที่สัมภาษณ์กับ
เออผมก็เห็น
บัดดี้อะไรสักอย่างนี่แหละพี่ช่องเขียวๆอ่ะ
ฮะพูดว่าไงนะ
เขาพูดเปรยๆว่าถ้าเกิดแบบเออมันไปอีกอย่างเงี้ยเหมือนสวนทางเขาอะเขาก็จะเลิกทำอาชีพนี้แล้วอะไรเงี้ย
<laughs> ไอสัตว์มึงได้เกษียณแน่
ไม่คือแบบว่า Anti ก็ Anti ไปไงคือไม่ชอบก็ไม่ชอบไงแต่แบบไม่ต้องไปแบบ ตีกรอบให้
เออเออใช่ใช่
คนอื่นไง <chuckles> เข้าใจเปล่ามันก็จะอย่างงี้
ใช่ เข้าใจ
<chuckles> โดนจับเลย
เออแต่ถ้าพูดจริงนี่ซวย
อาจารย์ครับ
อาจารย์คุณโจอี้เปล่าเนี่ยโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
เปล่าครับเปล่าครับ เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีครับ
อ้าวเพื่อนของเพื่อนอีกทีด้วย <chuckles>
ใช่ครับใช่ เพื่อนเคยพาไปนั่งแบบว่ากินไวน์กับเขาก็แบบว่าโอ้โฮ
อืม ไม่แต่ผมชอบ mindset เขาแต่ว่าผมไม่ชอบแค่ไม่ชอบเรื่องนี้
แต่เขามาจากครอบครัวที่มีตังค์อยู่แล้วจารท้อน
ก็นั่นแหละก็ถึงก็มันก็บอกว่ามันไม่ก็ไม่เหมือนกันน่ะ
ใช่ครับใช่
<chuckles>